แซ่บใจสั่นซุปตาร์สาวปล่อยเสือต๊าชสุดใจส่งตรงจากฝรั่งเศส จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดีคติในใจของซุปตาร์สาวลูกครึ่งคนสวยปูไปรยาลุนเบิร์ก ที่ตอนนี้บินลัดฟ้าขอทำตามความฝันลุยเส้นทางการเป็นนักแสดงฮอลลีวูด และก่อนหน้านี้ก็เพิ่งถ่ายทำจบไปสำหรับหนังฮอลลีวูดบู๊สนั่นโลก Paradise City ประกบซุปตาร์ในตำนาน จอห์น ทราโวลตาและบรูซ วิลลิส ล่าสุดสาวปูโผล่เช็คอินที่ประเทศฝรั่งเศส พร้อมปล่อยภาพแซ่บๆ เรียกเสียงฮือฮากับชุดเดรสรัดรูปลายเสือ เผยให้เห็นสัดส่วนสุดเพอร์เฟกต์ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ไร้ที่ติ ก็คนมันสวยว่าไม่ได้ เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับใส่ชุดไหนก็สิบสิบสิบไปเลยจ้า